เป็นแม่บ้าน เฮ็ดงานอยู่นี่มา14 ปีแล้ว คิดฮอดบ้านเลยเลย บางเทื่อก็คิดฮอดบ้านก็นั่งไห้นั่งร้องไห้คนเดียว อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ดีสุจริต เงินเดือน3,500 8 ปีที่แล้ว ตอนนี้ทำดีขยัน ก็ได้3,500อุ้ย แม่โทรมา เพีย แม่บอ เบ้าอยู่ โอ้ยทำงานเป็นเสมียน เงินเดือน15,000จ้าแม่ โอ้ยทำงานสบายแต่งตัวสวย อ๋อ ผู้ชายบ่แม่ ผู้ชายกับมามักหลาย เลขตัวไหนแม่ ได้แม่ ซ้ำนี่ได้แม่ บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย จะทำอะไรอยากให้อายรับรู้ อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นเมียผอ มุดตาก็มุดตาเจอมุดดินตายทีไปเลย